ชาวเน็ตกดดันขอคำตอบหลังจากมีวิดีโอบนโลกออนไลน์วิดีโอหนึ่งกระตุ้นให้เกิดการถกเถียง ในคลิปนั้น ศาสตราจารย์ชาวจีนผู้สนับสนุนปักกิ่งคนหนึ่งได้แสดงความเห็นที่คลุมเครือและน่าสงสัย โดยยกย่องความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของจีนเรื่องสงครามชีวภาพ ไปรับชมกันค่ะ คำพูดที่น่าสงสัยของศาสตราจารย์ชาวจีนคนหนึ่งทำให้ชาวเน็ตประหลาดใจ ในวิดีโอเขายกย่องสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จเรื่องสงครามชีวภาพ เฉินผิงเป็นศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจีน สื่อของรัฐจีนชื่นชมเขาสำหรับคำพูดที่สนับสนุนปักกิ่ง และขนานนามว่าเขาเป็นนักรบต่อต้านสหรัฐ คำพูดซึ่งเป็นที่ถกเถียงครั้งล่าสุดของเขาอยู่ในวิดีโอ YouTube ที่โพสต์เมื่อต้นปีนี้
中国。
จีนชนะสงครามการค้า สงครามเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามชีวภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์
เฉินบรรยายว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับความก้าวหน้าของจีน
หลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลายประเทศในเอเชียตะวันออกซึ่งมีพื้นที่เยอะและมีอำนาจ จะเริ่มกระบวนการพัฒนาประเทศให้ทันสมัย ด้วยการปฏิวัติด้านชีววิทยา
ในไม่ช้าความคิดเห็นของเขาก็ถูกโพสต์บนทวิตเตอร์ ซึ่งทำให้ผู้ใช้เกิดคำถามมากมาย หลายคนรีทวีตคำพูดของศาสตราจารย์คนนี้ที่เอ่ยถึงสงครามชีวภาพ หนึ่งในนั้นต้องการคำอธิบายเพิ่มเติม โดยโพสต์ว่าช่วยพูดให้ชัดเจนหน่อย สงครามชีวภาพหมายถึงอะไร อีกคนถามว่าสงครามชีวภาพหมายถึงเป็นการดำเนินกลยุทธ์ตามแผนใช่ไหม จนถึงตอนนี้เฉินยังไม่ได้อธิบายสิ่งที่เขาพูด แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำให้คนฟังตกตะลึง กับความเห็นเรียกแขกอันเป็นสัญลักษณ์ของเขา เขาเคยแสดงความคิดเห็นเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งทำให้เกิดการโต้เถียง โดยไปวิพากษ์วิจารณ์คุณภาพชีวิตในสหรัฐเทียบกับจีน ในตอนนั้นเขาพูดว่า ค่าแรง สองพัน หยวนต่อเดือนในประเทศจีน หรือประมาณ สามร้อย ดอลลาร์นั้น ทำให้คุณใช้ชีวิตมีความสุขมากกว่ารายได้ สามพัน ดอลลาร์ในสหรัฐเสียอีก และบอกว่าชาวอเมริกันติดกับดักอยู่ในความทุกข์อันแสนสาหัส เรื่องราวในภายหลังกลับเปิดเผยว่า นักรบต่อต้านสหรัฐคนนี้จริงๆแล้วมีสถานะเป็นผู้มีถิ่นพำนักระยะยาวในรัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐ การค้นพบนี้ทำให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือด และทำให้ชาวเน็ตโมโหมาก